เออ ถ้าแม่นอีกจักเดือนสองเดือนนี่พี่ปีเขาหาบ่ได้เลยล่ะนี่ โอ้พี่ปีติปีนแล้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาช่องพังปีใหม่กะมีสินค้ามานำเสนอด้วยค่ะสิเป็นผ้าถุงค่ะลายสวยๆ จากผืนแรกเลยนะคะ นี่ราคานะคะ ราคาตามป้ายนะคะ ผืนแรกผืนหนึ่งผืนสองผืนสาม ผืนที่สี่ ผืนที่ห้า ผืนที่หก ผืนที่เจ็ดแล้วก็ผืนที่แปดนี้จะเป็นผ้าด้ายนะคะ ตามป้ายราคาเลยนะคะ ส่วน ผืนสีน้ำเงินนี้ จะเป็นผ้าไหมนะคะ ตามป้ายเลยค่ะ ป้ายป้ายป้าย นะคะ ผ้าไหมนี้จะมีอยู่สามลายนะคะ มีสีสวยๆทั้งนั้นเลย สนใจติดต่อเราได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เฟซสมหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ สอง นะคะ อันนี้คือผ้าไหมนะคะ สามผืนนี้ผ้าไหมค่ะ รีบจับจองกันได้เลยนะคะ จะเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเราก็มีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ เอา ข้างนี้ยังก็ว่า บ่คำจังได้ไปตัดอ้อยอยู่ โอ้ เขาเกตดินบอกคือเขาเฮ็ดหยัง โอ้ อืม
ดาวมึงน้องดาวหนาวบ่
<laughs> ลมหนาวเว้ยเว้ย ปีใหม่หาวมดมือลมหนาว เฮ้ยเฮ้ยยังเฝ้าแท้เฝ้าน้ำนอง ลมปานนี้ต้องหาหมู่แล้ว ลมเป่าตูดบ่ดาว
ปล่อยไปได้ดอกดาวตัว
<laughs>
ปล่อยแล้วปล่อยไปได้แล้ว อากาศไม่เย็นน้ำ
ถ้าปล่อยนี่งานเขาเลยแล้วนี่ ลมเย็นปานนี้เอ้ยเอิ้นเอิ้นอะเบิ่ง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 เอา เอา เอา เป็นระวุ่นระเวียอยู่บัดนี้เอา
มาพี่มาพี่พาน้องนอนเ
อยากนอนอยู่แต่ว่าเห็นดาวไปก็ลุกไปน้ำดาวเนาะ ย่านบ่ได้ไปน้ำหนองเนาะนอนลงนอนลงเออ ดินอันนี้ไม่เป็นตาเย็นดีคือหยังนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่นเอ้ยเอ้ย ขั้นติขั้น <laughs> เออ
หาไปปล่อยเล่นปอกอะไรไป
โอ้ว่าไปขอกเฝ้าก่อนน้องเลยเบิ่งเนี่ย
ไป
<laughs> เอาโอ้ยยันน้องบ่ไปอีก
ไปอีกไปดิ
เอา
เฮ้ย
ยันน้องบ่ไปเนาะ <laughs> ให้น้องไปก่อนกันอุ้ย
ไป
<laughs> พี่ปี
เอ๊ะเอ๊ะ
มามามาเข้ากันนี่ก็น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฝ้าแห้ง
ไป
เออ
ลมหนาวน้ำลมหนาวฟาดดาก
<laughs>
หนาวฟาดดาก
เอาเลยตามสบาย ตามสบายเลยบัดนี้
เอาคักเลยติมื้อนี้
เอาคัก <laughs> อ้ยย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 ย
เอากาแฟย่ำคำลง
แม่แป้งอะ
ในตู้เย็นไหม
แม่แป้งเป็นจังใดให้ใครแน่ล่ะติ
แม่แป้งก็ยังทายอยู่
บ่
จ้า
ทายทาย
ทายพยาธิซื่อ
โอ้ทายพยาธิ
หมอบอกให้กินยาทานอย่างเดียว กินน้ำเยอะๆ
หมอสุรินทร์มา
หมอสุรินทร์มาเหรอ
แมนแมน
โอ้หมอสุรินทร์มาแล้วอืม
เจ๊แป้ง
เอา เอาแย่กันเบิ่งเอาจังแซ่บ แย่งกันกินมันจังแซ่บ
รอ
ปีใหม่เป็นยังลูกหลานปีใหม่
ไม่รอน้องรอน้องแล่นไปหาแล้ว
กัด ทำไม
เสียใจเด้อน้องมีของกิน
อันนี้เบิ่งเงิน เบิ่งเงิน
สายกิน เอา
งานไผดีบ่ต้องบ่ต้องห่วงแต่เชิญไปกินนี่ชอบ
เอา เออ
เออบ่ตับ
ฝ่าวแห้งยันน้องกินหมดก่อน
เดี๋ยวก็สิกระดาวเฮ็ด
ข้าตลอดน้องหนีน้องบ่หนีเนาะน้องกินจนหมดแล้วเนาะ
อ่ะ
อ่าหมดแล้วบัดนี้
ก็อ้อยน้องไปปุ่นน้องบ่ไปเนาะ
เป็นฝ้ายเขา
อ่า
คือมาหอดกับว่ามีคนกินให้ดอก
หมดแล้วครับหมดแล้วครับไปเลย
รองเท้าบ่คุ้มกันเข้าห้องน้ำอ้าว
นี่คุณ
ชึดชึดชึด
อยากกันย่ำใส่ของน้ำใส่
หมดแล้วหมดแล้วลูก
มันพอแล้วมันพอแล้วมันพอแล้วพอแล้วคำแล้ว
ห้อยผู้ใดบุกบ้านนี่ห้อยดาวบ่นี่
เออ
ดาวบุกไปหาข้างกล้วย
นี่ครับเรียนหาได้กิน
เอาเสียกไปยัง
อืมอืมอย่าเล่นเถอะ
พากันออกกำลังกายลมหนาวจะได้อบอุ่น
ไปเล่นไปเล่นมาดาวเฮ็ดไป
ปล่อยไป
อันพี่ก็มักจังซั่นมักให้น้องเล่นมักแฮง
เอาลูกโป่งมัดปอกเอาเอาเอาลูกโป่งมัดไปปอกไว้ให้
อุ้ย อย่าให้ดาวเล่นนะ
ดาวเปิดน้ำกินนี่ยามลูกโป่ง
ดาวย่านลูกโป่งนะ ดาวมีแนวย่านอยู่บ่ดาว ฮะ
เพื่อแตก
โอ้ดาวกลัวลูกโป่ง
พี่แม่ญาติแล้ว
ปาด
เดี๋ยวไม่แป้งพุดหญ้าตัวนี้
ย่านยังบ่ย่านย่านลูกโป่ง ดาวเอ้ยดาว <laughs> บ่กล้าเปิดอีหลีตะล่ะ ย่างกายซื่อๆเออ บ่มีแล้วลูกบ่มีแล้วเนี่ยแม่แป้งเริ่มกินหญ้าแล้วนะคะเนี่ย กินหญ้าแล้วค่ะ แม่มอนว่าถ่ายถ่ายพยาธิเฉยๆนะคะ อาการก็คงจะดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ากินหญ้าได้แล้ว ปกติ จะไม่กินหญ้านะคะ แต่ ตอนนี้เขาอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว เขาก็เริ่มกินหญ้าแล้ว เดี๋ยวก็เป็นปกติแล้วค่ะแม่แป้ง อ้าว เป็นไงล่ะ ก็จับผูกแล้วบัดนี้ ดาวมันร้าย เออ เออ พี่ปีเอ้ยบัดนี้เขาผูกน้องแล้วบัดนี้ โตอย่าไปเฟียน้องเด้อบัดนี้เด้อ ถ้าบ่ผูกน้องดาวนี่น้องดาวพาย่างพี่ปีก็ย่างนำน้องอยู่นั่นล่ะค่ะบ่ฮู้อยู่ ต้องผูกน้องไว้น้องอยู่พี่ก็อยู่เออ เฟียกันอยู่หั่นล่ะเออ เล่นกันอยู่หั่นล่ะโต เออ เออ อืม อืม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  ดาวใส่เสื้อคอสีนี้บ่เด่นเลย มันต้องสีแดงมันถึงจะเข้ากันเออคันแห้ง เออ ถูไม่ดังเย็ดเย็ดเลย <laughs> พูดอะ มีหอดเสียงเพลงเนาะถูใหม่ <laughs> ดาวบอกเสียงอะไรอ่ะพี่ปี เสียงอะไรอ่ะนั่นนั่น เป็นนักเลงแล้วนั่น ให้พี่เล่นน้ำแน่
โอ้เกือบบ่ทันได้ขาดเลย
พี่อุตส่าห์คิดฮอด
มันบ่ฮู้กันใส่ย่ำคนนั้นมาคนนี้มาแล้วเขา
ดูนะคะก๊อกน้ำก๊อกน้ำ มีลูกโป่งแขวนไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้น้องดาวเล่น <laughs> กลัวอะไรไม่กลัวกลัวลูกโป่ง ทีลูกบอลลูกใหญ่ๆแล้วไม่กลัวโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มเป็นนักเลงแล้ว นั่นนั่น นั่น
ของไม่ยังจะของไม่เลย
นั่นนั่น ดาว ดาวครับ มานี่เร็ว บุยได้ไล่เลยเขามาแป๊บเดียว <laughs> พี่ปีตดใต้ดังไงนะพี่ปีเออเดี๋ยวนะบ้า <laughs> ปล่อยลมปล่อยลมแล้วพี่ปีปล่อยลมให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าน นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นคือพ่อดอยเลยนี่คือพ่อดอยเลยนี่ เออ นั่นนั่น เออ ถ้าแม่นอีกจักเดือนสองเดือนนี่พี่ปีเขาหาบ่ได้เลยล่ะนี่โอ้พี่ปีติปีนแล้ว <laughs> ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยหนูอยากออกแล้วปีง่าติหัก อันนี้ก็มักเฟียน้องแท้ๆเด้ เขาเฮ็ดปานใดก็บ่หนีเด้ ยังเฟียเขาอยู่คือเก่าหืม น้องก็หยอกแฮงๆพี่ก็มักหยอก พี่เฟียน้องอย่าว่าพี่น้องเฮ็ดปานใดได้ก็บ่ได้สนใจ เฟียเขาคือเก่าพุ่น นั่นนั่น <laughs> อ่ะอ่ะสิเฮ็ดหยังกัน <laughs> เออเวลาน้องบ่เฮ็ดแล้วมักหยอกน้องเด้อยากให้น้องหยอกเด้บัดนี้ โอ้เออเออลูกโป่งแม่นเออย่านบ่พี่ปีย่านบ่ พี่ปีหาหยัง ฮะ อีหนูสิไปใส่ ท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชานาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ ผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะโอ้เอาลูกสาวไว้ดนไว้ดอกเดี๋ยวสิได้ไล่หลายกว่านี้ค่ะ คุณ โอ้ยทานนี่ไง